ตัวสัญลักษณ์ที่ใช้ ตัวสัญลักษณ์ที่ใช้ในวิชาฟิสิกส์ จะเป็นตัวอักษรกรีกมีด้วยกันทั้งหมด 24 ตัว แต่เราจะใช้ในสัญลักษณ์ฟิสิกส์บางตัว ก่อนอื่นมาทำความรู้จักตัวอักษรกรีกหรือ Greek alphabet มีดังนี้ ตัวแรกที่เราจะใช้ใน part ที่ต้องเจอแน่นอนก็คือตัวอัลฟา อัลฟาหรือรังสีอัลฟาที่เราใช้แทนนะคะในทางฟิสิกส์ ต่อไปตัวที่สอง บีตา บีตานะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ก็จะคล้ายกับตัว B ใหญ่นะลูก แต่ว่าจะมีหางลงมาข้างล่าง ใช้แทนรังสีบีตา ต่อไปตัวที่ 3 ซึ่งคล้ายๆกับตัว R เล็ก คือแกมมา ใช้แทนรังสีแกมมา ตัวที่ 4 เดลต้า เดลต้าที่เราใช้นะคะ จะเป็นตัวสามเหลี่ยม ฟิสิกส์ใช้เดลต้าที่เป็นตัวสามเหลี่ยม เดลต้าหมายถึงผลต่าง ผลต่างหมายถึงนำค่าทั้งสองมาลบกัน ตัวต่อไปเอปซิลอน ตัวนี้นะ ค่ะ ก็คล้ายๆตัว E ใหญ่เหมือนกัน เอปซิลอน นักเรียนให้นักเรียนดูสังเกตดูดีนะคะว่าไอ้ซีลอนเนี่ยลูก ซีลอนเนี่ยจะมีด้วยกัน 2 ตัวนะคะ ตัวแรกเป็นเอปซิลอน คล้ายกับตัว E ตัวที่เราไม่ได้ใช้ใน High School ม.ปลายก็คือซีตาตัวนี้นะคะ ตัวสีที่คอยไลท์สีเหลืองล่าสุดซีตา ซีตาใช้ในสถิติขั้นสูง สถิติขั้นสูง ใครเรียนปริญญาโทปริญญาเอกจะเจอซีตาค่ะ ตัวต่อไปอีตา อีตาก็คือ n หางยาว n เล็กหางยาวนะคะ ตัวที่ใช้มากที่สุด โดยเฉพาะ บทนี้นะคะ ค่าทีตา ทีตา ภาษาอังกฤษมาจาก T H E T A ทีตา นะคะ ย้ำว่าทีตา แต่นักเรียนบางคนเรียกตัวนี้ว่า ซีตา หรือเซตา ย้ำว่าที่ถูกต้องคือทีตา ตัวอย่างเช่น การหาค่าฟังก์ชันคลื่น ใช้ไซน์ทีตา ตัวต่อไปค่ะ เป็นคล้ายๆตัว I แต่ไม่มีจุดข้างบนนะคะ ชื่อ ไอโอตา แล้วก็ตัว K คล้ายตัว K ใหญ่ คือแคปปา และตัวที่เราใช้ตัวนี้นะคะ ตัวแลมดา ใช้แทนค่าความยาวคลื่น ความยาวคลื่นในบทเรื่องคลื่น แลมดาใช้แทนความยาวคลื่น ทั้งคลื่นกล คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นตามยาว คลื่นตามขวางค่ะ ใช้ทั้งหมดนะคะ เป็นสัญลักษณ์ตัวเดียวกัน ความยาวคลื่นคือแลมดา ตัวต่อไป มิว ตัวมิว ตัวมิว ถ้าตามด้วยตัว m ตัว m ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นมิว n หมายถึงไมโครเมตร หรือไมครอน ตัวต่อไปนิว นิว นิวจะคล้ายๆกับตัว V ซึ่งเราจะใช้กันในบทของฟิสิกส์อะตอม ตัวต่อไปไซ ไซ ไซก็จะตัวเป็นตัวอักษรที่ยุ่งยุ่ง ตัว O มาจากโอไมครอน ต่อไปตัวพาย ตัวพาย นักเรียนจะรู้จักในทางคณิตศาสตร์ พาย มีค่าเท่ากับ 3.14 หรือ 22 ส่วน 7 มีค่าเหมือนกันกับทางคณิตศาสตร์นะคะสำหรับฟิสิกส์ ต่อไปตัวโล ตัวโลก็จะคล้ายๆกับตัว P ตัว P R H O อ่านว่าโล ใช้แทนค่า ความหนาแน่น หรือ density ค่าความหนาแน่นของสาร ซึ่งมีค่าเท่ากับมวลหารด้วยปริมาตร ตัวต่อไปซิกมา ซิกมา นักเรียนจะใช้ทั้งซิกมาที่เป็นตัวใหญ่กับซิกมาที่เป็นตัวเล็ก จะไปใช้แทนค่าสัญลักษณ์ในทางฟิสิกส์ ตัวต่อไป T ซึ่งคล้ายๆกับ T ใหญ่นะคะ แต่จะมีหางออกไปทางขวา ตัวนี้มีชื่อว่า tau ซึ่งจะไปใช้ในสูตรฟิสิกส์ ตัวต่อไปก็คล้ายๆกับตัว V มีชื่อว่า if U P ตัวนี้นะคะ ตัวอักษรอังกฤษใช้เรียกว่า epsilon ซีลอนมี2ตัวแล้วนะคะ ตัวนี้ epsilon ต่อไปตัว phi ตัว phi P H I คือ phi phi ซึ่งคณิตศาสตร์จะใช้ตัวนี้แทนเซตว่างนะคะ แต่ว่ามีชื่อเรียกว่าตัว phi ตัวต่อไปตัวไซซึ่งคล้ายๆกับตัว x แล้วก็ตัวสองตัวนี้นะคะไซฟิ ตัวสุดท้ายตัวโอเมก้า